ไปก็ไป ไปเข้าครัว ทำหอยแมลงภู่อบเนยกินกันดีกว่า หอยแมลงภู่แกะเปลือกออกด้านหนึ่ง จัดวางบนถาด วันนี้เราใช้เป็นหม้ออบลมร้อน ส่วนผสมเราใช้กระเทียม หอมใหญ่ แล้วก็เนยเค็ม หั่นกระเทียมกับหอมใหญ่พอละเอียด คลุกเข้ากันไป วางส่วนผสมลงบนหอย เสร็จแล้วเข้าตะแกรงหม้ออบลมร้อนกันเลย เข้าหม้ออบลมร้อน ใช้อุณหภูมิประมาณ 180 องศา 5 นาที 5 นาทีผ่านไป ง่ายๆแค่นี้ได้หอยแมลงภู่อบเนยแล้ว หอยแมลงภู่อบเนย กินกับข้าวกล้องและปลาแซลมอน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย